ใช้เวลา ยี่สิบแปด วัน ใน ยี่สิบแปด วันนี้ก็ เจอสภาพภูมิอากาศที่สภาพภูมิอากาศ สภาพภูมิประเทศที่ ค่อยๆ ยากขึ้น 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 เพราะเราเดินสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จาก เมืองดารัมซาลาความสูงในระดับปกติที่เราอยู่กันก็จะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตร สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตร แต่เราจะเดินสูงขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนไปสูงที่สุดที่ ห้าพันสามร้อย เมตร สูงกว่าระดับระดับน้ำทะเล ห้าพันสามร้อย เมตร ที่ ตักตังล่า ตรงนี้เขาเรียกว่าตักตังล่า เป็นถนนที่สูงที่สุดเป็นอันดับสองของโลก คณะธุดงค์ต้องจะต้องเดินผ่านทางนั้น แล้วสุดท้ายก็ไปจบที่เมืองเลลาดัก ซึ่งมีความสูงอยู่ในระดับ สามพันห้าร้อย เมตรนะครับ ก็ในระหว่างทาง ก็จะเกิดอาการเขาเรียกว่า high sickness ก็จะมีอาการเจ็บป่วยกันตลอดระยะเวลาในการเดินทาง ในการเดินทางนี้เรื่องความยากก็คือเรื่องของภูมิอากาศภูมิประเทศที่ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ ในบางวันฝนตก ในบางวันเจอลูกเห็บ บางวันเจอพายุหิมะ แล้วก็บางวันก็เจอความหนาวขนาด ขนาดหนาวขนาดที่พอตื่นขึ้นมาน้ำแข็งก็เกาะเต็นท์หมดเลย ตื่นขึ้นมาน้ำในถังน้ำในกระมังที่รองไว้แข็งเป็นน้ำแข็งหมดเลย ก็หนาวถึงขนาดนั้น ในครั้งที่หนึ่งเนี่ยอาตมาร่วมโครงการในฐานะ ผู้ร่วมธุดงค์ เป็นผู้ร่วมธุดงค์แล้วก็ผ่านมาถึงครั้งที่สี่อาตมาร่วมโครงการในฐานะผู้ดูแลหมายถึงตอนนี้เป็นผู้จัดการแล้วก็จะเห็น ปีที่หนึ่งมันเหมือนเราเห็นภาพภายในฝึกด้วยตัวเองในปีที่สี่เราเหมือนเห็นภาพภายนอกเห็นภาพรวม ก็จะได้ เห็นรายละเอียดต่างๆเห็นการทำงานของบุคลากรของทีมงานแล้วก็ได้ รู้รสชาติของการที่ต้องลงไปเดินเองก็จะได้รู้รายละเอียดทั้งภายนอกภายใน ก็มีความ ปรารถนาให้เพื่อนสหพรหมจารย์เพื่อนภิกษุ ทุกๆท่านนะครับถ้ามีโอกาสมีโอกาสมีเวลามีกำลังกายมีกำลังใจลองมาร่วมหรือว่าลองมาทดสอบความอดทนทดสอบทดสอบระเบียบวินัยทดสอบจิตใจตัวเอง ในการเดินธุดงค์ธรรมยาตราในประเทศอินเดีย คือตั้งแต่เมืองดารัมซาลาถึงเมืองเลลาดัก อาตมาเข้าใจว่าในอินเดียเนี่ยจะมีหลายโครงการที่เดินกันอยู่ซึ่งแต่ละโครงการก็อาจจะเป็นการเดินเดินรอบ สี่สังเวชนียสถาน ซึ่งคิดว่าตรงนั้นก็จะมีประโยชน์มากเพราะจะได้สักการะสี่สังเวชนียสถานด้วยแต่ถ้าจะพูดถึงความยากความยากหรือว่าพูดถึงบรรยากาศที่ สวยงามและ มีความเรียกว่าพาลุโหดอยู่บ้างนะครับก็ต้องเลือกเส้นทางนี้แหละครับเส้นทางทางตอนเหนือของ ประเทศอินเดียเลียบเทือกเขาหิมาลัยที่อาตมาได้เดินในโครงการนี้นะครับ